นะครับ นวดให้หน่อย
ชั่วโมงละ5,000
โอ้ย ให้10,000ไหม มีออยไหมอ่ะ
ป้า โอนก่อน
มีออยไหม
โอนก่อน
มีออยไหม
โอนมา
เออ โอน
มันจะรู้สึกดีนะพี่โอนตังเข้าบัญชีอ่ะ
มีออยไหม
ออยอะไรคะ
เอาน้ำมันนวด
ไม่มีค่ะมีแต่อย่ามองเขียวเอาบอก
ช็อต feel อีกแล้ว
ถือว่าใส่ออยอหย่าง
ช็อต feel อีกแล้ว
จด
aromatherapy อย่างนี้
มีแต่เทียนล่ะ
เทียนยังไม่หมดเลย ไม่ค่อยได้จุด
มีแต่นอนยามมื้อเว้นแหม
มันแก่งอยู่แล้ว
มันแก่งอยู่แล้วมื้อเจ้าเดียวก็ไปจุดเทียนอยู่ใส่ อ๋อ
เอียง
จังสี เอาจังเอิ้นคน
เว้ย เจ้าก็เบาเกินไปแล้ว
ป้าไปเฮ็ดเตเสอยู่ว่าซั่น
นวดหน่อย 5,000ทำอะไรบ้างอ่ะ ฮะ 5,000ทำอะไรบ้าง
นวด แถมเหลียกตาใส่พอ
โอ้
เอาบ่
นวดยังไงอ่ะ
ก็นวดปกตินี่นะคะ นวดเหมือนที่เขานวดกันเนี่ยนะคะ จะให้นวดยังไงอะ
นวดเส้นเอ็น จับเส้นให้พี่หน่อย
นวดถือเส้นเด้า
เจ้าสอดเพี้ยวอีหลี
กำลังสิโรแมนติกกัน
กำลังสิโรแมนติก
เพราะว่าจะให้พี่แบงค์ยายพาลงมาข้างล่าง
แมนอยู่
นี่เอาไว้ในตู้ได้
เออ ไว้ตรงนี้ก็ได้หรอก ตู้โชว์ตู้อะไรมันอยู่ได้หมดละ
เคลียร์ก่อนเคลียร์อันนี้ลงมาได้
อันนั้นก็ไว้วางของเฉย
ค่ะ พระนาคปกที่เราไปบูชามานะ
ใช่หลวงปู่วัดไอ้เนี่ยที่เพื่อนเอาให้ กำลังดีเลย นวดขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีก เห็นไหม เห็นเส้นหรือยัง
เฮ้ย
เอานวดมัน เขาเดินไม่ค่อย เห็นไหมเขา ปวดเส้น เส้นมันยืด
เราเรียกไปบอกคนจินตนาการ
บีบขึ้นมา นวด เออ นิดนึง อีกนิดนึง ขยับมาอีกนิดนึง
โอ้ย เออ